สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ่าวพจน์เกมเพลย์ คลิปนี้เรามาไขปริศนาเกม Diablo Immortal กันอีกแล้วนะครับ เอ่อเรามาลากกระจกนะ จะเป็นเลเซอร์ยิงเด้งไปเด้งมานะครับ นึกว่า Magic Cylinder ก็ต่อจาก quest ที่แล้วนะครับ เป็นจุดตะเกียงให้ครบทั้งเก้าจุดนั่นแหละนะ อันนี้ลากแค่สามครั้ง เอาเรามาเปิดเลเซอร์กันก่อนเลย
The magic of this place is affecting the Rune.
เอ้าโดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่มาแล้วนะฮะ
Something happened.
ก็ง่ายๆนะครับ กดแค่สามครั้ง เคยผ่านมาแล้ว ไปเลยฟูดอันนี้นะครับจำไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็อีกทีหนึ่งนี่ แล้วก็อันนี้ครับผม เรียบร้อย <laughs> ง่ายๆเลย นี่โอ้โอ้ผมแย่ผมแย่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ ไม่ชอบก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ <laughs> ฝากรายการใหม่ด้วยนะฮะ อาจจะเป็น cast เกม stream เกมนะครับ แต่อาจจะต้องรอเครื่อง PlayStation ห้า ก่อนนะครับ อาจจะเต็มสูบมากกว่านี้นะ อันนี้แบบ test test ไปก่อนนะครับ กับเกม Diablo Immortal ในมือถือก็เล่นได้นะครับ โอเค ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะฮะ มีปลาสวยๆในช่องเหมือนเดิมแน่นอนฮะ ยังไม่ได้ทิ้งไปไหน ฝากกดติดตามด้วยครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย